พบกับผมจอสอีกเช่นเดิมนะครับ วันนี้มากับ Renny Bike ระยองนะครับกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับที่เป็น EV 100% นะเมื่อ EP ที่แล้วนะครับที่เรามาคุยกันนะฮะแนะนำกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันหนึ่งที่เป็น 2,000 วัตต์นะครับ R88X วันนี้มาขนาดย่อมๆนะอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ มอเตอร์ไซค์ EV หรือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในปัจจุบันที่ ได้รับความนิยมเป็นค่อนข้างมากนะฮะสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าถามว่าได้รับความนิยมอย่างไรนะฮะก็คือถ้าเทียบกับรถมอเตอร์ไซค์ standard แล้วที่เป็นสันดาปนะฮะที่ใช้น้ำมันเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าตอนนี้เนี่ยก็ให้ความคุ้มค่าในเรื่องของการประหยัดค่าใช้จ่ายนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในการซ่อมบำรุงนะฮะวันนี้ก็เอามาแนะนำอีกหนึ่งรุ่น แต่ก่อนจะไปพบกับรถที่ผมว่าคันนี้นะเดี๋ยวเรามารู้จักกับเรนนี่ไบค์ระยองเราอยู่ที่ไหนครับ เราอยู่บนถนนสุขุมวิทนะฮะใกล้กับแยก บ้านแรงนะฮะ เลยจากแยกบ้านแรงมาหน่อยเดียวนะฮะประมาณ 400-500 เมตรนะฮะอยู่ขวามือนะฮะหรือมาจาก IRPC ก็แยก IRPC เข้ามาก็อยู่ประมาณ 500 เมตร ขวามือเช่นเดียวกันนะอยู่ริมถนนสุขุมวิทเลยนะมองป้ายด้านบนก็เป็นเรนนี่ไบค์ระยองสีเหลืองๆฮะอักษรสีแดงสวยๆนะครับสังเกตมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 100% มีเล่มทะเบียนถูกต้องไม่ง้อน้ำมันผ่อนได้รูดบัตรได้นะครับ มีหลายหลากรุ่นให้ท่านเลือกนะฮะแต่วันนี้ที่ผมเอามาแนะนำก็มี1รุ่นนะฮะ หลายๆท่านยังไม่ค่อยทราบว่ามีรุ่นอะไรตอนนี้มาหลาย ยี่ห้อหลายรุ่นหลายแบรนด์หลายแบบเลยนะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะฮะที่ผมจอร์ดเอามานำเสนอกับคุณผู้ชมหลายๆท่านที่สนใจกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเรนนี่ไบค์มันดีอย่างไร นะครับ แน่นอนละ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 100% นะฮะไม่ง้อน้ำมันนะฮะ ถ้าเทียบกับประหยัดต่อปีแล้วเนี่ย 17,155 บาทนะโดยปกติต่อปีนะที่ 50 กิโลเมตรต่อวัน นะที่คำนวณมาแล้วนี่เป็นค่า estimate หรือค่าประมาณการนะฮะ ประหยัดน้ำมันต่อปีที่ 17,155 บาทนะคิดที่ 50 กิโลเมตรต่อวัน และถ้าชาร์จไฟเต็มต่อครั้งนะฮะที่3.50 บาทนะ3.50 บาทต่อหน่วยไฟฟ้าแต่ซึ่งตอนนี้หน่วยไฟฟ้าอาจจะขึ้นไปสักนิดนึงแต่ก็ยังประหยัดอยู่ดีนะครับแล้วถ้าคิดต่อกิโลนะฮะค่าไฟต่อกิโลเมตรนะฮะ 0.06 บาทนะฮะ speed ที่ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็จะเรียกว่าค่อนข้างประหยัดสุดๆนะฮะถ้าท่านใดสนใจนะข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะนอกเหนือจากนี้นะฮะ inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะในเพจ Renny Bike ระยองนะเรามีแอดมินตอบคำถามตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะ
ชื่อเพจ
เพจชื่อเรนนี่ไบค์ระยองนะฮะเรนนี่ไบค์ระยองมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า นะขึ้นกดเรนนี่ไบค์ระยองก็ขึ้นแล้วนะครับเข้ามาสอบถามกันได้นะไม่ว่าจะเป็นราคาหรือจะจัดกับสถาบันการเงินนะฮะในการผ่อนชำระ มีทุกรูปแบบท่านใดสนใจอย่างไรขนาดเล็กขนาดกลางหรือแม้กระทั่งจักรยานไฟฟ้า เดี๋ยวอนาคตเราจะมีจักรยานพับได้เข้ามานำเสนอคุณผู้ชมนะอันนี้ขออุบไว้ก่อนนะแต่ตอนนี้มาพบกับรุ่นนี้เลยฮะ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะสามารถจดทะเบียนได้รุ่น R88E นะ 1,000 วัตต์ R88E 1,000 วัตต์ตอนนี้เป็นตัว demo นะฮะเราเอามานำเสนอกันนะครับมีกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ 1,000 วัตต์นะฮะวิ่งได้ไกลต่อเนื่อง ต้องใช้คำว่าต่อเนื่องเลยนะไม่มีหยุดที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงชาร์จไฟที่ 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมงต่อวันเท่านั้นเองถ้าเทียบก็เหมือนกับท่านใช้ อุปกรณ์เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้นะโทรศัพท์มือถือก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งกับอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายไปแล้วนะฮะก็เช่นเดียวกันนะฮะสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะฮะคันนี้ก็เหมือนกันนะฮะและโดยเฉพาะ 1,000 วัตต์นะฮะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะฮะให้ความคงทนถาวรรับประกัน 2 ปีเต็มนะครับ และที่สำคัญในส่วนของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยที่ผมกล่าวไปแล้วเมื่อ EP ที่แล้วก็คือจะมีอยู่ 3 ส่วนนะฮะมีเรื่องระบบของเรื่องวงจรนะฮะเรารับประกันให้ 1 ปีนะครับแล้วก็เรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนรับประกัน 3 ปีไปเต็มๆเลยนะครับกับเรนนี่ไบค์ระยองกับรุ่น R88E ที่คุณผู้ชมได้เห็นกันอยู่นะเริ่มจากด้านหน้าเลย นะไฟด้านหน้ากับ โคมตัวรถเนี่ยจะเป็นพลาสติก ABS นะครับแล้วก็ไฟ ด้านหน้านะฮะก็จะเป็น LED นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยออกแบบมาลงตัวสวยงามมากนะฮะ เรียกว่าขนาดหรือ dimension ของตัวรถเนี่ยจะเทียบเท่ากับรถสันดาปเลยทีเดียวนะขับขี่คล่องสะดวกสบายง่ายนะครับ แล้วก็ที่นอกเหนือจากหลายๆยี่ห้อเราก็ยังมีกุญแจ Smart Keyless นะครับกุญแจ Smart Keyless ซึ่งกุญแจตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะฮะสามารถที่จะค้นหารถได้นะครับเปิดสวิตช์ปลดล็อกได้ทั้งหมดนะครับ นะฮะที่ตัวรถนะครับเรียกว่าสมบูรณ์แบบแล้วก็เป็นกุญแจไขอีกต่างหาก นะ ให้ความเขาเรียกว่าทันสมัย smart เขาเรียก smart technology นะครับแล้วก็ยังมีหน้าจอดิจิตอลนะฮะมาดูใกล้ๆกันได้เลย นะครับ หน้าจอดิจิตอล นะกด หน้าจอดิจิตอลนะ บอก ปริมาณของไฟนะฮะในแบตเตอรี่นะครับลิเธียมนะกำลังไฟเท่าไหร่ เหมือนรถ automatic นะ มีบอกระดับ เกียร์ที่เราทำงานแล้วก็ speed นะฮะตัวนี้จะเป็นตัว speed นี่ speed ที่ 1 speed ที่ 2แล้วก็ speed ที่ 3แล้วก็ยังมี speed ที่ 4 ในเรื่องของอัตราเร่งแซงนะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่ปุ่ม control อยู่ที่มือ ที่แฮนด์มือนะนี่ที่มือจับนี่นะครับ
สี
สีเขียว green นะครับ สีเขียวนะฮะ และที่สำคัญยังไม่หมดแค่นั้นและที่นิยมกันก็คือยังสามารถชาร์จ โทรศัพท์นะฮะก็เรียกว่า USB ให้อีกต่างหากนะครับ มีช่องเก็บนะสัมภาระ ด้านล่างนี่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรและ ต่อมานะครับ เบาะด้าน ในนี่นะฮะก็สามารถเก็บหมวกกันน็อกได้ขนาดใหญ่ได้เลยนะครับและสามารถพกพา สำหรับตัวชาร์จแบตเตอรี่นะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอยากจะบอกเหลือเกินว่า ง่ายซะง่ายโดยที่ว่า ไม่ต้องเข้าสถานีชาร์จไฟฟ้าทั่วไปนะครับเพียงท่านกลับบ้านนะฝั่งหนึ่งเสียบกับ ไฟบ้านปกตินะครับแล้วอีกด้านหนึ่งนะฮะสามารถเสียบเข้ากับตัวรถได้เลยตรง ด้านนี้ นะครับ เดี๋ยวให้คุณหมูหวานตากล้องนี่นะฮะ สามารถเสียบเข้าตรงด้านนี้ได้เลย ง่ายๆนะฮะ เสียบปลั๊กปุ๊บ ชาร์จปั๊บนะฮะง่ายๆเลยนี่เสียบเข้าไปได้เลย แล้วก็สามารถเอาตัวนี้นะเสียบกับไฟบ้านชาร์จได้เลย 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ไฟก็เข้าแล้วนะฮะ ง่ายๆเรียกได้ว่าบอกแล้วว่าเหมือนท่านใช้โทรศัพท์มือถือ1เครื่องเวลาใช้งานนะฮะในชีวิตประจำวันหรือจะวิ่งในหมู่บ้านอะไรก็ตามนะครับ ง่ายๆ สบายๆ ตอนนี้มาดูในส่วนของด้านหลังเมื่อกี้เราไปดูด้านหน้ากันแล้ว ไฟด้านหลังก็จะเป็น LED นะฮะให้อารมณ์ นะที่เหมือนก็เรียกว่า เหมือนหุ่นยนต์เลย นะครับ มองแต่ไกลเนี่ยชัดมากแล้วก็โคมไฟหรือหลอดไฟเป็น LED ให้ความทนทานค่อนข้างมากนะครับ ต่อมาจะเป็นด้านหลัง นะฮะด้านมอเตอร์ที่อยู่กับตัวล้อ นะ จะเป็นมอเตอร์นะฮะกับล้อเป็นล้อยางเรเดียนนะฮะ ตัวล้อแล้วก็มีเป็นยางเรเดียนแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีดิสเบรกมาให้ด้วยนะฮะ ดิสเบรกนะนอกเหนือจากล้อหลังแล้วก็ยังมีล้อหน้าด้วยนะแล้วก็เป็นโช้ค คู่นะสามารถปรับระดับได้อีกต่างหากนะออปชั่นหลายหลากที่ผมว่าไปนี่ ก็น่าจะเพียงพอสำหรับท่านที่ใช้กับนวัตกรรมใหม่กับรถ EV ที่เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากับ เรนนี่ไบค์ นะฮะยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ ให้ความละเอียดนะฮะในเรื่องของออปชั่นเช่นนะฮะ ตัว ก้านเบรกนะฮะที่คุณผู้ชมได้เห็นกันอยู่ ก้านเบรกก็ยังสามารถที่จะปรับระดับนะฮะผู้ขับขี่ไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรี หรือว่าจะเป็นคุณหนูๆที่ใช้งานนะครับ ที่สามารถจะปรับระดับการบีบนะฮะของคันเบรกทั้งสองข้างนะซ้ายขวาได้นะครับจะมือเล็กมือใหญ่นิ้วเล็กนิ้วใหญ่นะฮะสามารถปรับได้นะมีตำแหน่งให้ถึง6ระดับ นะครับใช้งานง่ายนะฮะเรียกได้ว่า ถ้าอย่างที่ผมบอกไปแล้วถ้าเทียบสนนราคาในการใช้พลังงานของเขาแล้วเนี่ยจะน้อยกว่า เครื่องยนต์สันดาปค่อนข้างมากนะครับและการใช้งานไม่ยุ่งยากนะไม่ต้องดูแลบำรุงรักษามากมายไม่ต้องไปถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ต้องไปเปลี่ยนหัวเทียนไม่ต้องมีห่วงเรื่องท่อดัง นะมอเตอร์แบตเตอรี่เงียบมาก สำหรับรุ่น R88E นะฮะท่านใดที่สนใจนะครับ สนนราคานะฮะอยู่ที่ 57,900 และที่สำคัญคันตอนนี้เลยนะ เราฟรีดาวให้นะครับมีให้เลือกตอนนี้นะสามารถเข้ามาสัมผัส ตัวเป็นๆหรือทดลองขับกันได้นะฮะที่โชว์รูมของเรานะฮะตัวแทนจัดจำหน่ายในภาคตะวันออกนะครับ ที่เรนนี่ไบค์ระยองนะที่ถนนสุขุมวิทที่เราผมบอกไปแล้วก็จะมีสีสันให้เลือกมากมาย มีสีแดง งอน สีเหลือง นั่น นะตัว R88E นะครับ สีสันสวยงามสดใสนะเลือกท่านใดโฉลกท่านใดชอบสีไหนมาเลือกกันได้เลยแล้วก็ยังมีอีกหลายรุ่นหลายแบบนะครับ สามารถนะจะซื้อสดไปเลยก็ได้หรือท่านสามารถที่จะจัดกับสถาบันการเงินนะครับผ่อนชำระก็ได้นะครับแล้วก็จดทะเบียนมีทะเบียนวิ่งได้บนท้องถนนถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะครับแต่อย่างเดียวนะท่านต้องมีแบบขี่ด้วยนะครับ <laughs> นะครับกลับมาที่เรนนี่ไบค์ระยองสีขาวคันนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถ inbox เข้ามาหรือมาทดลองขับได้เลยนะครับมีโปรพิเศษ ฟรีดาวน์ นะ ฟรีดาวน์นะครับ มาคุยกันมายื่นเอกสารกันสามารถ เช็ค ประวัติทางการเงินนะฮะเพื่อผ่อนชำระได้ง่ายๆไม่เสียสตังค์ไม่คิดสตังค์นะมาคุยกันก่อนได้คุยกันง่ายๆนะครับไม่พูดเยอะง่ายๆเลยนะท่านใดสนใจเข้ามาเรายินดีต้อนรับยินดีให้คำปรึกษานะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะฮะกับเรนนี่ไบค์ระยองกับรุ่น R88E นะครับ 1,000 วัตต์นะครับแบตเตอรี่ลิเธียมอย่างที่บอกไปแล้วเดี๋ยวย้ำอีกสักรอบแบตเตอรี่รับประกัน2ปี มอเตอร์ไฟฟ้ารับประกัน3ปีแล้วชุด เครื่องเรียกว่า circuit นะฮะวงจรต่างๆรับประกันให้อีก1ปีไม่มีซ่อมนะครับมีอะไรรองรับทุกชิ้นส่วนนะเปลี่ยนให้ใหม่ฟรีเลยนะครับในอายุการรับประกันของเรนนี่ไบค์ระยองนะฮะก่อนลาจากกันนะครับก่อนที่จะไปพบกับ EP หน้านะเราก็จะมี ในเรื่องของมอเตอร์ไซค์หลายหลากรุ่นมานำเสนอกันนะครับ ก็ขอฝากกันไว้ด้วยกับเรนนี่ไบค์ระยองนะในราคาที่ไม่แพง ในราคาที่ท่านสามารถที่จะเลือกทางเลือกในการผ่อนชำระทางเลือกในการซื้อหาได้นะครับก็ช่วงนี้ก็เข้าหน้าร้อนกันแล้วดูแลรักษาสุขภาพเรื่องอาหารการกินกันด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันใน EP หน้าหรือรีวิวหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนกับผมจอร์จเรนนี่ไบค์ระยองสวัสดีครับบ๊ายบาย